ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะก็แจ้งกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เป็นโอกาสที่กลับมาอีกครั้งของเกษตรกรไทยนะฮะที่จะได้เป็นเจ้าของรถแทรกเตอร์ยันมาในราคาสุดพิเศษเลยนะครับเพราะปีนี้ยันมาจัดแคมเปญยันมาลุ้นหนักหลักแสนนะฮะลุ้นรับส่วนลด 40% ในการซื้อสินค้ายันมานะครับไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์นะครับแล้วก็รถเกี่ยวนวดข้าวนะฮะรวมมูลค่าของรางวัลเนี่ยกว่า116ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ก็ง่ายๆนะฮะง่ายมากนะฮะท่านก็หยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมานะครับแล้วก็สแกน QR code นะฮะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับจากนั้นท่านก็กรอกรายละเอียดพร้อมกับระบุรุ่นรถที่ท่านต้องการให้ครบถ้วน แล้วก็รอลุ้นรับสิทธิ์ได้เลยนะฮะร่วมลุ้นกันได้ตั้งแต่ 21 เมษายนที่ผ่านมานะครับจนถึง 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับจากนั้นท่านก็ติดตามผลรางวัลได้นะฮะที่ Facebook ยันมาไทยแลนด์แฟนคลับนะฮะในวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะท่านหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็สแกนลงทะเบียนได้เลยตรงนี้นะฮะแล้วท่านก็ไปตามรายละเอียดกันด้านไหนได้เลยนะฮะ
ของรางวัลเยอะมากนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันอีก